ไม่มีใครเข้าเล่นหนูจริงหรอกครับ แต่เข้าใจอย่างรอบพิเศษหนูอะจะคนน้อย ไม่ได้ดราม่าไม่ได้ดราม่าพี่คนที่จัดตารางเขาก็รู้สึกผิดเหมือนแบบเขาก็ขอโทษนะออน ไม่ได้ดราม่าบอกเลยไม่ได้ดราม่าอันนี้พูดตรงจากใจหนูแค่พูดว่าอย่าลืมไปถล่มเลนหนูให้เต็มๆนะคะ <laughs> เปล่าก็แค่ ได้เงินน้อยลง แต่สุดท้ายก็ต้องขยายอยู่ดีนะคะก็เลยไม่รู้ลดไปทำไม
ヘビーローテーション。
มาแล้วค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ Welcome to On Live ในวันนี้นะจ๊ะ เป็นไงบ้างคะ theater โนมิกามิน่าจะชอบกัน เพราะว่าโชว์เอาจริงมันเป็นอะไรที่ดูดวิญญาณมากเหมือนกันนะ เหมือนแบบเสาร์อาทิตย์4รอบ แล้วก็อะไรที่มันวันจันทร์แล้วมีงานต่ออย่างของหนูมีเรียนเต้นต่อใช่ปะก็จะรู้สึกร่างแบบ <laughs> อย่างเงี้ย อะไรอะก็คือเหมือน music class อะเอ้ยไม่ได้ music class dance class เบอร์ dance class ก็คือเหมือนใกล้จะแบบหมดคอร์สของเขาแล้ว เขาก็เลยเหมือนจะแบบทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างอย่างนี้ แล้วก็เลยต้องทวนท่า blah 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 ต่อของครูติ๊กก็จะเป็นแบบต่อท่าเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมี choreograph นิดหน่อย โอ้ยมีคนส่งแบบตุมรุย thank you ให้เดาเป็นแฟนต่างชาตินะฮะนั่นแหละค่ะ แล้วก็เหมือนแบบขนาดแค่ warm นะ แค่ warm จริงๆอะเหมือนแบบแค่ย่อขาลงไปก็ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว คือแบบสุดจริงคือแบบเหนื่อยมาก แต่ก็สนุกดีนะ หนูมีความสุขมีตลกแล้ว IG Story ใช่ปะหนูเข้าใจทุกท่านนะคะ ที่เป็นห่วงหนูนะคะขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงนะครับ ไม่ไออันเล็กๆอยากรู้ปะอยากรู้ปะไม่มีใครทายถูกแล้วหนูไปนั่งส่องมาไม่มีใครทายถูกเลยว่าสิ่งที่หนูพิมพ์คืออะไรหนูก็ไม่คือหนูอะที่ย่อเพื่อเป็น hidden แต่ไม่คิดว่าพอย่อเล็กขนาดแล้วไม่มีใครอ่านออกหนูเลยแล้วหนูจะย่อทำไมวะ อยากรู้ป่ะว่าหนูพิมพ์ว่าอะไร <laughs> เอาจริงก็จำไม่ค่อยได้แต่ไม่ได้ดราม่าไม่ได้ดราม่าอยากใช่ปะอยาก <laughs> ว้า ว้ารู้จะอยากงั้นหนูก็จะไม่พูดบ๊ายบาย <laughs> คาใจมาตลอดเฉลยแน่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  แน่แน่แน่ ไม่ได้ดราม่าบอกเลยไม่ได้ดราม่าอันนี้พูดตรงจากใจหนูแค่พูดว่าอย่าลืมไปถล่มเลนหนูให้เต็มเต็มนะคะ <laughs> ประมาณเนี้ยลองไปถอดดูนะคะใช่แต่หนูถามแล้วเพราะว่าคนมันเยอะมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เปล่าก็แค่ ได้เงินน้อยลงแต่สุดท้ายก็ต้องขยายอยู่ดีนะคะก็เลยไม่รู้ลดไปทำไมแต่ก็ อย่างไร ไม่เขาก็ขยายแต่ว่ารอบเนี้ยคนมันเต็มจริงๆแล้วมันไม่มีคิวแล้วแบบอะไรอย่างนี้ ใช่ก็ลองดูแกงแบบนี้แกงไม่ได้แกงนี่ก็พูดแล้วไอพี่คนที่จัดตารางเขาก็รู้สึกผิดเหมือนแบบเขาก็ขอโทษนะออนขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกไม่เป็นไรค่ะแต่ก็ ลองรับหน่อยนะ <laughs> ก็ลองรับหน่อยนะเพราะว่าหนูเชื่อว่าชาว Move On น่าจะแบบ อะไรอย่างงี้ฉันมองจนตาเหล่ <laughs> ใช่ถึงกับอ๋อ ใช่หนูบอกว่าอย่าลืมมาถล่มเลนหนูให้ยับเลยนะคะข้อหาหมั่นไส้ค่ะ <laughs> จริงหนูว่าหมั่นไส้อ้าวมาตัดอะไรรอบหนูไปตัดคนอื่นเหรอก็ไม่ใช่ อะไรอย่างงี้ฉันว่าแล้วเธอต้องแกงคือหนูก็ไม่คิดว่ามันจะเล็กขนาดนั้นเลยคือหนูก็ย่อไปใช่ป่ะอันนี้พูดจริงๆจากใจแล้วคือหนูแบบก็คือก็ไม่ได้อยากจะตัวใหญ่มากเพราะมันเดี๋ยวมันเอิกกระเริกก็เลยแบบย่อแต่ก็ไม่คิดว่าจะไม่มีใครรู้จริงๆก็เลยแบบหรือว่าถ้าเกิดพิมพ์ใหม่มันก็จะดูแบบยิ่งใหญ่ไปอะไรหนูก็เลยเดี๋ยวค่อยไลฟ์ค่อยพูดก็ได้แต่หนูก็เกรงใจเข้าใจป่ะยืนจนหลังกรอบแกลบอ่ะเข้าใจหนูเข้าใจเว้ยหนูก็เลยแบบอ่ะยังไงดีอะไรเงี้ยแต่เข้าใจอย่างรอบพิเศษหนูอ่ะจะคนน้อยจะเหมือนแบบจะหมดเร็วกว่าชาวบ้านเขาไงเขาก็เลยแบบเอาตรงนั้นมาตัดสินเขาก็เลยตัดรอบหนูไปเลยใช่ไม่อยากให้ซีเรียสกันก็แค่มาถล่มให้เขาเห็นนะแค่นั้นแหละ <laughs> อะไรนะพี่ติดภารกิจต้องไปสักก่อนนะเดี๋ยวไปอวดอันนี้สักอะไรจ๊ะจากจะไปวันเดียวหาคิวไป2วันน้อยขอบคุณคือมันไม่ใช่แค่แฟนคลับหนูไงยังมีแบบแฟนคลับท่านอื่นที่อยากลองมาจับหรือว่ามาจับครั้งแรกอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจได้นะสมมติคือถ้าเล่นมันว่างอย่างเงี้ยเข้าใจแต่ถ้าเกิดเลนมันคนแบบก็ไม่มีใครอยากจะต่อเลนหนูอะไรเงี้ย แล้วมีใครอยากจับหนูจริงๆหรอดราม่าก่อนนะ หนูน้ำตาไหลเป็น glitter แล้วนะเห็น glitter ในมือหนูไหม รู้ละหรือว่างานเอ้ยแต่มันปิดแมสนี่นะหนูว่าอยากจะแบบติด glitter เป็นน้ำตาดีไหมติดเป็นน้ำตาอะไรเงี้ยแล้วก็ทำหน้าปากเบะแบบ ไม่มีใครเข้าเล่นหนูจริงหรอครับ <laughs> อะไรนะคะน้องอ้อนเหนื่อยหน่อยค่ะเหนื่อยหน่อยนะเพราะอะไรนะเพราะคนจะมากันมืดฟ้ามัวดิน <laughs> พี่จนขับไม่มีเงินไปแล้วพิเศษ <laughs> เข้าใจได้อารมณ์สั่งได้เนี่ยเราก็จะติด glitter ไปจับมือผมนี่สั่นพรึบๆเลยครับอยากถล่มแล้วโอ้โห ไฟมันลุกค่ะไฟมันลุก ไปสักแบบสักคำพูดเอาชื่อเฮ้ยใหญ่เอาจริง อย่าพึ่งเลยสมมติคุณพี่มีแฟนใช่ป่ะ <laughs> แฟนคุณพี่จะเข้าใจหรือเปล่ามันมีคนสักชื่อหนูเหมือนกันแล้วก็เหมือนแบบ เราถ้าวันหนึ่งจะสักชื่อใครอ่ะใจเย็นๆนะหนูสักเป็นแบบ symbolic เกี่ยวกับพี่ดูไหมเป็น story อย่างหนูได้ร่วมงานกับพี่หลังใช่ไหมพี่หลังเขามีสักนู่นนี่นั่นมีจานเมียชื่อแบบ เขาเรียกแฟนเขานะเรียกจานเมีย <laughs> นั่นแหละก็เหมือนแบบสักนู่นนี่มี story พี่เกิดที่ไหนแม่เป็นคนอะไรหรืออะไรเงี้ยว่าจะเป็นแบบ story อะไรเงี้ยนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะอย่าเพิ่งสักชื่อหนูเลยหนูเกรงใจ พี่ต้องเผื่อในอนาคตคุณพี่มีแฟนด้วยนะคะคุณพี่ค่ะ แล้วถ้าเกิดแฟนคุณพี่แบบคนนี้ชื่ออะไรฮึมอะไรอย่างเงี้ย อะไรไม่เจ็บพี่มีคำแล้วคำพี่เองไว้ไปอวดได้รอดูรอดู <laughs> บัตรจับมือใส่เราเจ้าอยู่พัชนันเล่นพี่อองนี่จากยืนต่อแถวจนเมื่อยเป็นนั่งต่อแถว <laughs> นั่นแหละค่ะ อะไรนะอะไรและให้หาแฟนชื่อออนอ๋อ กำลังแบบ <laughs> เราร้ายนะแล้วถ้าออนแต่งงานทำไมไงละนั่นฮะงงเย้วันนี้พี่ออนไม่ส่องทวิตยังไม่ได้แตะค่ะแก้มหน้ากัดมูมู มากัดสิ ทุกอย่างเป็นบทพิสูจน์ให้หนูเติบโตและแกร่งขึ้นรักนะคะรักครับจริงนะทุกอย่างเลย ในชีวิตที่เผชิญมาหรือว่าใดๆอะไรเงี้ยเอาจริงอยู่กันอยู่ในวงการมันทำให้เติบโตเร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาจริงๆในวัยเดียวกันเหมือนแบบเราทำงานตั้งแต่เราเป็นเด็กอะไรเงี้ยก็มันก็จะได้อะไรบางอย่างที่มันแบบได้เร็วกว่าคนอื่นแล้วก็เสียโอกาสมากกว่าคนอื่นเหมือนกันชอบแววตามุ่งมั่นของหนูใช่หนูเป็นคน มีตามุ่งมั่นจะยากอะไรก็หาแฟนคนชื่อออนไปตลอดโอ้โห เอาจริงชื่อออนไม่ได้ชื่อโหลนะฮะหนูคิดว่าที่ชื่อโหลอะในความคิดเลยนะที่ชื่อโหลไมค์พลอยใครเอาสตาร์ทเลยมีไมค์มีพลอยแน่ๆชื่อโหลนิวก็นิวถือโหลไหมใครคิดว่าชื่อโหลบ้างคะลองเสนอมาอยากรู้เหมือนกันน้องฟ้าใสสวัสดีครับชื่อแคทเธอรีนโหลมากแต่แคทเธอรีนถือว่าโหลนะในต่างประเทศแคทเธอรีนโหลมากจริงชื่อแก้วไม่พิมพ์ เมย์ใช่ ชื่อโหลฟ้าก็โหลนะงูงี้ใช่แต่ฟ้าใสไม่โหลนะดูไลฟ์ออวาแรโดนออนตกแล้ว มา เจอกันในเลนนะคะ
I feel you, I touch you, I touch you, I hold you, I hold you ปั่นจนหัวใจต้องสั่นคิดก็หนักอยากจะบอกรักรักรักเธอจัง Heavy Rotation.